New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน กับเอียว ศิวภาค เจียนวนาลี
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับผู้ฟัง New Bike Day ทุกท่านนะครับ ผมเอียวศิวภาคนะครับ ผมมารายการนี้ในช่วงรอยต่อระหว่างปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมสังเกตมาแล้วว่าช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ย ช่วงประมาณรอยต่อระหว่างสิ้นปีกับปีใหม่เนี่ย มักจะเป็นช่วงที่หลายๆคนหันมาเขียนสรุปชีวิตของตัวเองในรอบปีที่ผ่านมาบนโซเชียลมีเดียกันเยอะนะครับ เอ่อ กับปีนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมลองไล่ไล่อ่านแล้วก็สังเกตเห็น สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่า ปีนี้เป็นจะช่วงช่วงรอยต่อระหว่างปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หลายๆคนเวลาเขียนบทสรุปชีวิตนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะ วกกลับมาหาสองหัวข้อสำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ความสุข แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยคิดว่าก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นปีที่ เราเจอวิกฤตกันหลายครั้งมากนะครับ ทั้งวิกฤตโควิด แล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจ และอีกหลายๆเรื่องนะครับ พอเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราต้องหันมาทบทวนตัวเองนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่า มันเป็นปีที่หนักอะครับ แล้ว พอถึงช่วง รอยต่อระหว่างปี การคิดไปถึงปีหน้าเนี่ยมันเลยเป็นการคิดถึงสิ่งที่ ส่วนคนส่วนมากอะอยากจะได้อยากจะได้สิ่งนั้นมากที่สุด ซึ่งก็ส่วนมากก็คือความเรื่องของความสุข เรื่องของการเงินและเศรษฐกิจ ซึ่งมันก็เป็นสองปัจจัยสำคัญในชีวิตนะครับ ผมรู้สึกว่าในแง่ของการพูดถึงความสุขเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่ต่างกัน มีความชอบที่ต่างกันนะครับ สำหรับคนรักจักรยานเนี่ยแน่นอนว่าการปั่นจักรยานเนี่ยก็เป็นความสุขในชีวิตแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เรา ปั่นจักรยานไปนานๆเข้าเนี่ย หลายๆครั้งเราก็ลืมความสุขในการปั่นไปเหมือนกันนะครับ อาจจะด้วยหลายๆเหตุผลบางคนอาจจะ เคร่งเครียดจริงจังกับการปั่นมากเกินไปจนตึงมากเกินไป หรือบางคนอาจจะ ต้องมีหลายอย่างในชีวิตที่พัวพันเข้ามาจนบางทีก็หลงลืมความสุขหลงลืมความสุขง่ายๆจากที่ได้จากการปั่นจักรยานนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าอารมณ์เป็นเหมือนประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะครับ ว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันให้ ความสุขในชีวิตได้ยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะปั่นจักรยานให้มีความสุขมากขึ้น ในปีต่อๆไปในในในอนาคตเนี่ย มันมีวิธีการหรือมีทริคหรือมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังในในฐานะคนที่รักจักรยานเหมือนกันแล้วกันนะครับ ข้อแรกผมคิดว่า หลายคนที่รักจักรยานเนี่ยน่าจะมีจักรยานเป็นของตัวเอง แล้วก็ น่าจะเป็นน่าจะเป็นจักรยานที่ทุกคนเลือกแล้วแล้วก็ซื้อมาใช้ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ใน การปั่นออกกำลังกายหรือด้วยหลายๆหลายเหตุผลนะครับ วิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขจากจักรยานคันโปรดของคุณได้นะครับก็คือการดูแลจักรยานมันให้มากขึ้น เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เรื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไปเพราะว่า ผมคิดว่าเวลาคนซื้อจักรยานมาเนี่ยบางทีเราไม่ได้ปั่นทุกวันนะพอไม่ได้ปั่นทุกวันบางทีก็ทิ้งไว้เฉยๆแล้วพอทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ เป็นไปตามสภาพครับถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ข้างนอกบ้านสมมติว่ามีฝนตกขึ้นมาจักรยานก็เป็นสนิม ทิ้งไว้นานๆฝุ่นก็จับหยากไย่ก็มีมาเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆลมยางก็อ่อนหลายๆเรื่องมันก็มันก็กลายเป็นว่าจักรยานมันก็เสื่อมสภาพไปนะครับ ความทุกข์อย่างหนึ่งของการของการใช้ชีวิตเนี่ย มันคือความรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งครับ มันเหมือนคนจับจดนะครับว่า ทำสิ่งนี้แล้วก็ไม่ได้สักที พยายามต่อสู้มันแค่ไหนก็ล้มเลิกมันไปกลางคันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเอาชนะความรู้สึกนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะลองหาเป้าหมายเล็กๆหรือความสำเร็จเล็กๆที่เราสามารถพิชิตมันได้ง่ายๆแล้วก็ทำมันได้ทุกวันนะครับพอทำทำไปเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้บรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตตลอดเวลามันเป็นเหมือน ความสำเร็จเล็กๆที่ยิ่งทำไปบ่อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้นครับ กับจักรยานเนี่ยจริงๆแล้วผมค้นพบวิธีการหนึ่งครับซึ่งเป็นวิธีการที่ อาจจะซิมเพิลมากๆเรียบง่ายมากๆแต่ว่าพอทำไปบ่อยๆแล้วมันก็มีความสุขมันมากเหมือนกันนะฮะ นั่นคือการล้างจักรยานครับ คือสำหรับบางคนในการล้างจักรยานเนี่ยอาจจะเป็นการขนจักรยานขึ้นรถหรือปั่นจักรยานไปที่ร้านจักรยานใกล้บ้านคุณแล้วก็สั่งให้เขาล้างให้นะฮะ แต่ว่าเวลาที่คุณได้ลองล้างจักรยานด้วยตัวเองเนี่ย เอ่อมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ ได้ชำระล้างอะไรบางอย่างในใน ชีวิตนะครับคือ หลายๆครั้งเนี่ย เวลาที่เราผมคิดว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่จักรยานแต่ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการ ทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เคลียร์ได้เคลียร์ ความสกปรกที่บนอยู่บนบนที่ตรงนั้นนะครับเช่นบางคนอาจจะรู้สึกว่าพอเวลาที่เขารู้สึกทุกข์หรือไม่สบายใจเนี่ย การได้ออกไปกวาดบ้านหรือทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นมาเช่นเดียวกันกับจักรยานครับถ้าเกิดว่าเราได้ลองล้างจักรยานสักทีนึงอาจจะไม่ต้องล้างใหญ่มากก็ได้นะครับอาจจะเป็นแค่เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดฝุ่นเช็ด ตัวจักรยานก็ได้นะครับหรือว่าจะ ล้างโซ่ ขาล้างตัวน้ำมันหรือสิ่งสกปรกออกนะครับ ไอการล้างจักรยานเนี่ยมันเป็นมันเป็นวิธีการที่ผมค้นพบในช่วง โควิดรอบแรกนะครับช่วงประมาณเดือนเมษาคือจริงๆตอนตอนช่วงที่ โควิดรอบแรกเนี่ยผมก็อยู่บ้านเป็นหลักนะครับแล้วก็ work from home กันไป มันมันเหมือนกับว่าพอเราใช้ชีวิตในบ้านไปเรื่อยๆแล้วเราเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับแล้วก็ มันรู้สึกว่าต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นความสำเร็จเล็กๆภายภายในใจภายในใจของเราเองนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรมองซ้ายมองขวาเห็นจักรยานจอดอยู่ประมาณ สามสี่ คัน ก็รู้สึกว่าเออ งั้นเราลองทำความสะอาดจักรยานดีกว่า เชื่อไหมครับว่าพอพอได้ลองทำสักคันหนึ่งเนี่ยอย่างแรกคือคุณจะหมดเวลามันไปกับมันเนี่ยเร็วมากเพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าลองล้างจักรยานไปเพลินๆอยู่กับบ้านคนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ มันก็เหมือนทำไปเรื่อยๆครับแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจมันเหมือนทำให้ มันเป็นการสร้างสมาธิในตัวเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วทำไปทำมาพอพอเราล้างจักรยานเสร็จมันมันเหมือนมันเหมือนโล่งอะครับมันเหมือนเราได้เคลียร์หัวใจตัวเองออกไปจากเรื่อง รกๆในชีวิตออกไปบ้างนั่นก็เป็นทริคนึงนะครับบางคนอาจจะ ล้างจักรยานบ่อยมากอยู่แล้วอาจจะ ผมคิดว่ามันมันมันกลับมาที่การดูแลสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวคุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูแลมันบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับเป็นการเริ่มทำจากกิจกรรมเล็กๆในชีวิตนะครับ ข้อที่สองครับคือการตั้งเป้าหมายใหม่ๆนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนชอบปั่นจักรยานโดยเฉพาะแนว ปั่นเพื่อออกการออกกำลังกายหรือว่าปั่นเพื่อพิชิตอะไรบางอย่างเนี่ยจะคุ้นเคยกับวิธีการนี้ดีนะครับ คือการใช้ชีวิตเนี่ยบางทีสิ่งที่เราได้จากการ ออกกำลังกายเนี่ยมันคือการที่เราได้ตั้งเป้าหมายใหม่ๆมันทำให้เรารู้สึกเหมือนมีเป้าหมายในชีวิต เพื่อที่จะพิชิตมันนะครับ เช่นบางคนอาจจะชอบสมมติว่าเป็นคนชอบวิ่งนะครับถ้าเกิดว่า คุณวิ่งได้ ระยะทาง ห้าเค หรือ ห้า กิโลเมตรในในวันนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายในใจที่มันขยับสูงขึ้นไปเนี่ยสมมติว่าเป็น สิบเค หรือว่า ยี่สิบเอ็ดเค หรือว่าเป็นระยะมาราธอนเนี่ย ไอ้ขั้นตอนของการพยายามที่จะพิชิตเป้าหมายเนี่ย มันทำให้เรารู้สึก เหมือนตื่นขึ้นมาแล้วมันมีมันมี แรงผลักดันหรือว่ามันมีแรงบันดาลใจหรือมันมีแรงขับดันภายในที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะพิชิตเป้าหมายนี้ได้นะครับ การตั้งเป้าหมายใหม่ๆในในชีวิตเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ความ ทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยู่ไปเปล่าๆไปอย่างนั้นเองโดยที่ไม่มีเป้าหมายอะไรนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะการตั้งเป้าหมายใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจักรยานเนี่ยมันจำเป็นต้อง ปั่นจักรยานไกลๆหรือเปล่านะครับผมว่าไม่นะฮะจริงๆแล้วการอย่างถ้ายกตัวอย่างในในใน ชีวิตผมเองเนี่ย ผมอยู่ในหมู่บ้านที่ ถนนในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ เอื้อต่อการปั่นจักรยานไกลๆมากนะครับ ก็ รอบนึงที่เป็นการปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านของผมเนี่ยซึ่งเป็นรอบที่ไม่มีตัว เนินกระดกหรือว่าเนินหลังเต่าให้ให้เรารู้สึกแบบเหมือนเสียจังหวะเนี่ยฮะ ปั่นไปรอบนึงก็ไม่ถึงกิโลครับต้องปั่นประมาณสัก สองสาม รอบถึงจะถึงกิโลแต่ว่า พอเอ่อและยิ่งช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ตอนนั้นสนามฟ้าก็ปิดนะครับแล้วก็สวนสาธารณะเนี่ยจริงๆไม่ได้ปิดแต่ว่าการจะไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ต้องใส่หน้ากากไปหรือว่าบางทีก็ ต้องเช็คอินหรือว่าต้องทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีการปั่นจักรยานในในโซนเล็กๆใกล้บ้านเราเองเนี่ยมันก็เป็นวิธีการที่สะดวกที่สุดนะครับ การปั่นในระยะทางใกล้ๆเนี่ยบางที เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูไม่ท้าทายหรือไม่อะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราลองตั้งเป้าหมายดูครับจากวันนี้ปั่นได้ประมาณสักห้ารอบ เราลองตั้งว่าเดี๋ยววันต่อไปหรืออาทิตย์ต่อไปจะปั่นสักสิบรอบหรือยี่สิบรอบมันเป็นการเพิ่มเป้าหมายใหม่ๆขึ้นไปทีละนิดทีละนิดเป็นขั้นบันไดให้เรารู้สึกได้พิชิตเป้าหมายไปเรื่อยๆความรู้สึกในการที่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะมีชีวิตต่อไปแล้วก็สู้ต่อไปแล้วจะนำพามาซึ่งความสุขของเราต่อไปด้วยนะครับ ข้อสามคือการ ผมเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องของการฝึกที่เรียกว่า cross training นะครับ คือธรรมชาติมนุษย์นะครับเวลาที่เราทำอะไรไปนานๆก็มันก็เบื่อฮะ จักรยานก็เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณปั่นจักรยานไปนานๆทำเหมือนเดิมทุกวันเนี่ย มันก็น่าเบื่อวิธีการที่คุณจะมีลองมีความสุขได้เนี่ยอย่างอย่างนึงก็คือการได้ลองออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นบ้างนะครับ เช่นอาจจะลองไปวิ่งหรืออาจจะลองโยคะหรือเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับซึ่ง สิ่งนี้มันเป็นมันถ้าในการออกกำลังกายเขาเรียกว่า cross training ก็คือการ ฝึกอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่กิจกรรมหลักไม่ใช่กีฬาหลักของเราด้วยนะครับ cross training เนี่ยถ้าเกิดว่าฝึกดีๆมันมีประโยชน์หลายด้านนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการฝึกกล้ามเนื้อฝึกความยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ย บางทีถ้าเกิดปั่นไปนานๆจะรู้สึกเมื่อยล้าหรือว่ารู้สึกแบบ มือแบบตัวกล้ามเนื้อมันตึงมากเนี่ย โยคะมันก็ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการวิ่งเนี่ยจริงแล้วมันก็ช่วยเรื่องตัวหัวใจเป็นหลักเลยนะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณได้ลองแบบลองฝึก อื่นๆสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่แค่การปั่นอย่างเดียวเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเพิ่มขึ้นในชีวิตได้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ข้อสี่ อยากจะพูดถึงการซื้อจักรยานหรือซื้ออะไหล่จักรยานบ้างฮะ ผมคิดว่าความสุขคุณจะมีความสุขมากขึ้นได้จากกับการปั่นจักรยานเนี่ย คือคุณควรจะต้องคิดเรื่องคิดก่อนซื้อบ้างนะครับ จริงอยู่ครับว่าอะไหล่ใหม่ๆหรือจักรยานใหม่ๆเนี่ยเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข แต่ผมเชื่อว่าชีวิตเนี่ยมีหลายด้านฮะ คือมันเราไม่ได้มีแค่จักรยานอย่างเดียวเรามีภาระครอบครัวเรามีความรับผิดชอบเรามีหน้าที่การงานที่เราที่เราต้องดูแลและเราต้องต้องทำมัน ถ้าเกิดว่าเราซื้อจักรยานมาแล้วมันทำให้การเงินเราพังหรือการเงินเราย่ำแย่ มันก็ทำให้ชีวิตด้านอื่นพังไปด้วยสุดท้ายแล้วเราก็ไม่มีความสุขอยู่ดีครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ เราถ้าเกิดว่าทุกๆวันนี้เราเห็นหลายๆแบรนด์จักรยานออกโปรโมชั่นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนหลายเดือนขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นมามากมากขึ้นไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสมมติว่าเป็นจักรยานในฝันใช่ไหมครับ บางทีถ้าเกิดว่าคุณซื้อจักรยานแบบซื้อเงินสดเนี่ยมันอาจจะซื้อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเงินผ่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้คุณได้เป็นเจ้าของเลย ก็จริงอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้แอนตี้ของการซื้อของแพงนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินและสิ่งที่คุณซื้อเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณอยู่ในภาวอยู่ในสภาวะที่คุณสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือมันชีวิตด้านอื่นมันได้เดือดร้อนเนี่ย ผมเชียร์เต็มที่ว่าซื้อไปเลยครับ เพราะว่าสิ่งเหล่าไอตัวอะไหล่จักรยานหรือว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้แน่ๆ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าคุณซื้อในสิ่งที่คุณไม่สามารถรับผิดชอบมันได้ในในเชิงของการเงินหรือว่าพูดง่ายๆคือมีเงินไม่พอครับ แต่ว่าเราเราเราพยายามดันด้นหรือเราพยายามที่จะต้องเป็นหนี้เพื่อสิ่งนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้ย้อนกลับมาทำให้คุณไม่มีความสุขขึ้นมาเอง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชีวิตมันมีหลายด้าน ถ้าเกิดว่าคุณซื้อจักรยานมาแต่ว่าการเงินของคุณพัง มันก็ทำให้ชีวิตของคุณด้านอื่นๆเนี่ยพังตามไปด้วย แล้วสุดท้ายคุณก็จะไม่มีไม่มีความสุข ไม่มีความสุขกับตัวชีวิตชีวิตของคุณเอง และไม่มีความสุขกับการปั่นจักรยานด้วยนะครับ การคิดก่อนซื้อเนี่ยมันเลยจึงเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ใช่เรื่องเซ็กซี่มาก อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกมาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวเองว่าเรายังไม่ได้อยู่ในภาวะที่มีเงินเยอะมากๆ การซื้อของตามคนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นอันเป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ตัวว่าสิ่งเหล่านี้ซื้อไปแล้วมันทำให้เราชีวิตเราจะเป็นได้รับผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ข้อสุดท้ายครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะปั่นจักรยานอย่างมีความสุขเนี่ยควรจะต้องทำยังไง ผมคิดว่าการหาเพื่อนเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะครับผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนึงจบนะครับ ชื่อว่า Lost Connection นะฮะเป็นหนังสือที่พูดถึงอาการโรคซึมเศร้าหรืออาการวิตกกังวลในแง่มุมที่ไม่เหมือนเดิม หรือว่าในแง่มุมที่อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะฮะก็คือเขาพยายามที่จะอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าหรือเรื่องหรือเรื่องวิตกกังวลเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองไม่สมดุลหรือเสียหายหรือไม่เท่ากัน แต่เรื่องในหนังสือเรื่องเรื่อง Lost Connection เนี่ยผู้เขียนเขาได้พยายามที่จะลงไปเจาะลึกดูดูครับว่าจริงๆแล้วต้นตอของปัญหาของโรคแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสารเคมีในสมองอย่างเดียว แต่มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าขึ้นมาได้ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือเรื่องของสังคมนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีสังคมที่ไม่ค่อยเยอะมากหรือว่าอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีเพื่อนหรือคนที่รู้ใจอยู่ข้างคุณเลยเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกเศร้าและวิตกกังวลมากขึ้นนะครับ มาจากซึ่งสาเหตุนี้มัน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 เหมือนมาจากการที่ขาดความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับผู้คน ทีนี้หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ แล้วการ แล้วการปั่นจักรยานมันเกี่ยวข้องยังไง การปั่นจักรยานดูจะเป็นกีฬาที่โดดเดี่ยวด้วยซ้ำไป เพราะว่าหลายครั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะปั่นจักรยานคนเดียวนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยจักรยานมันเป็นกีฬาที่สามารถหาเพื่อนได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นทริปปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณหาคนที่สามารถปั่นออกไป ออกร่วมทริปกับคนอื่นได้เนี่ย ความสนุกมันยิ่งจะยิ่งเพิ่มทวีคูณ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบปั่นแนวแบบ ปั่นกับโปรแกรมอย่าง Zwift เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถหาเพื่อนที่ไป meet up ในโปรแกรมได้ มันก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะครับ การปั่นจักรยานคนเดียวไม่ได้แย่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าการปั่นจักรยานกับเพื่อนที่คุณรู้ใจในในทางที่ สนุกและท้าทายเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นอีกนะครับ ทริคเหล่านี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จาก ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นหลักนะครับ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปั่นจักรยานเนี่ยมันก็สามารถที่จะมอบความสุขให้คุณได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันขึ้นอยู่กับว่าเราปั่นยังไงมากกว่าครับ ถ้าเกิดว่าเราปั่นอย่าง จริงจังหรือซีเรียสหรือเคร่งเครียดกับตัวเองมากเกินไปเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขมากกว่านะครับ กลายเป็นความทุกข์ซะอีกนะครับ จากและเป็นความทุกข์จากสิ่งที่เรารักด้วย ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ การปั่นจักรยานที่ดีมันก็อาจจะเป็นเหมือน คำสอนที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงที่เราหัดปั่นจักรยานใหม่ๆนะครับ ก็คือพยายามรักษาสมดุลของตัวเอง รักษาสมดุลซ้ายขวา และพยายามมองไปข้างหน้าเสมอนะครับ จำได้ไหมครับว่าเวลาที่คุณ เริ่มหัดปั่นจักรยานครั้งแรก ผู้ใหญ่มักจะสอนว่าทรงตัวไว้ และมองไปข้างหน้า เพราะว่านั่นจะทำให้เราสามารถที่จะปั่นจักรยานไปข้างหน้า และถ้าเกิดคุณปั่นจักรยานเป็น มันก็ทำให้คุณสามารถเดินทางไปได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม New Bike Day ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ